สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคน กระผมมินก็มาอีกแล้ว และผม ก็จะทำให้ทีม ของเราชนะให้ได้ครับ <laughs> เข้าเกมแล้วเหรอเนี่ยวันนี้เร็วสุดๆไปเลยครับ
วันนี้ผมมาเป็น support อีกรอบและผมก็จะมา
ปึ้งมาใส่แว่นก่อนเลยแต่ลืมไปว่าต้องมาช่วยกลางก่อน
ให้หนุ่มๆเนี่ยแบน
<coughs> มาแต่แบบนาตยาอะไรล่ะมาแกงก้า รอผมด้วยครับ ผมขอไปด้วยสิครับมาแกงก้าครับ โอ้ กว่าจะวิ่งมาได้ นานอีกอายเลย <laughs> เราต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะ ปิ้ว ดูดเลือดช่ำๆโอ๊ยโอ๊ย โดนสังคน ปิ้วดูดเลือดปุ๊บปุ๊บ โอ้ยเลยมาแกงก้ามาแกงก้าครับ บัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟเอาเลยครับบัตเตอร์ไฟปิ้ว แต่ฝั่งตรงข้ามเยอะนะอู้อ่ะอู้แต่อู้เข้าเลยโอ้ยโอ้ยอย่ามาฆ่าแวนฉันอย่ามาฆ่าแวนฉันเฮ้ย ตายไปแล้วโอ้โหผมได้คิวเฮ้ฮะ เออ มา ผมได้คิวอีกแล้ว คนนี้ด้วยสิครับคนนี้ ไม่โดนไม่ตายโดนแต่ไม่ตายโอ้หน่อยวะ มังกรมังกรโอ้มังกรมังกรมังกรทองปลาหมึกเฮ้ยโอ้สองตัวอู้โอ้อู้ อูอีอาอูอูอูอีอา รับ damage น้อยไปบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟโอ้โอ้อ่ะเฮ้ย ทำไมโอ้โอ้เยอะเกินอูอะ บัตเตอร์ไฟตายแต่ไม่เป็นไรผมขอตีมังกร มังกรมังกรมังกรถ้าโอ้ยได้ด้วยเฮ้ย ไปกันต่อดีกว่ามากันก้า รอเลยมาแก้เอาเลยมาแก้ไม่โดน ปิ้วอ๋อช่วยด้วยครับคุณมาแกก้าอู้เจ็บ โคตรหล่อโคตรเท่โคตร smart อะ ลองฟังด้วยใจเอาไม่ใช่คนละตัวมาเอาเลยอ๋ออ๋ออ๋อ อีนี้ก็อู้ไว้อะไรผ่านไปต่อหน้าแวบๆแต่ไม่เป็นไรครับอู้ผมไม่มี ulti ผมไม่มี ulti ครับคุณแวนคุณโอ้โหคุณแวนตีฟรีโอ้เจ็บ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 แต่คุณแวน ผมจะ ulti ให้คุณ โอ้โอ้ข้างหลังคุณแวนครับคุณแวนครับ เรายังรอดเรายังรอดกลับมาได้ครับฮิวสักเล็กน้อยเราต้องได้ป้อมนะครับตอนนี้ผมต้องได้ป้อมโอ้ทำไมฝั่งตรงข้ามมันมาเร็วกันจังเลยแต่เราต้องได้ป้อมครับผมจะตีป้อมให้ผมจะตีอู้มันสตันใครแต่ไม่เป็นไรคนนี้ต่อเลยอ๋อจุกอ๋อเจ็บอ๋ออ๋ออูอาอูอีอาอูอูอีอาอูอูโอ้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 ย ต้องรับตีนใครบ้างครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ผมเป็น support ที่เท่สุกๆ ผมพร้อมที่จะรับ damage อ้อย ทุกคน ทุกคนครับ ถอยกันก่อนไหมครับ ผมไม่ไหวแล้ว ถอยกันอ่ะผมจะตาย แต่ไม่เป็นไร ผมตายเมื่อกี้แต่ผมจะมาเคลียร์ creep ตรงนี้ให้ครับ ผมจะไม่กลัวฝั่งตรงข้าม เพราะผมอะโคตรหล่อ โคตรเท่ โคตรเก่ง โคตร smart เฮ้ย ลิกเตอร์ ลิกเตอร์ ไอ้เต้าอ้าวตัวสักหน่อย ไอ้พ่อหนุ่มมีหนวดอ้าวอู้อู้ทำ damage ใส่ผมไม่ได้เลยนะครับ คุณจะหนีไปหน่อยอะครับ อู้ไปเลย โอ้ยโอ้ยป้อมตีโอ้ย ข้างหลังนะโอ้ยอู้อู้อู้มันเริ่มเยอะเกินไปแล้วครับ แต่ผมก็ยังรอดกันมาได้เฮ้ยอู้คนนั้นน่าจุ๊บจิ้มติ๊กจุ๊บจับจุ๊บโอ้โหอย่ามาทำร้ายคุณบัตเตอร์ไฟผมนะครับ โอ้เฮ้ยไอ้พวกอ่อนแอ <laughs> ไม่มีอะไร แต่ผมเหมือนอยู่ในพุ่มใช่ไหม ไม่มี แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะได้ป้อม ผมรับป้อมได้ด้วย ก็คนมันหล่อเท่อะ แต่เราต้องได้ป้อมนี้อีกรอบหนึ่ง ผมขอไปใช้ skill โดนคิดสักหน่อย อุ๊ย ตัวอะไรมาเฮ้ย แกจะมาทำตรงนี้ไม่ได้ เออโคตรเท่เนี่ยแหละ โอ้โหโอ้โอ้ ขอโทษครับที่ผมไม่ได้ใช้ราง แต่ผมจะต้องได้ kill แทน โอ้โอ้ขอโทษครับอ๋อจุบอ๋ออู้ว้ายอู้ว้าอู้อู้ผมต้องรัดคิว ต้องรัดคิวให้ได้ เออ ผมได้คิวอะครับคุณแวน <laughs> โคตรเท่เลยว่ะ โอ้โอ้หมานี่มังกร เออโอ้ยเจ็บอู้อู้แต่เอาแกอย่าเอาเขา แกมาเอาฉัน แกอย่าเพิ่งหิวโอ้ยอย่างทันโอ้โอ้อะไรรอดเคลียร์ creep เพื่อให้ทีมชนะ โอ้ฝั่งตรงข้ามน่ากลัวจังแต่เราก็ยิงฟรีได้ เอาเลยครับ เอาเลยครับ นิดเดียว เออโคตรเท่อะโอ้ตี dark เหรอครับอ๋อผมขอเคลียร์ของแป๊บหนึ่ง แล้วก็ อุ๊ย ตัวอะไรมา แกจะมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้อ้าวทำไมโดน stun เดียว โอ้โอ้เกือบไปแล้วเรา แต่เออไม่โดน โอ้โอ้โอ้อ้าวอู้ช่วยด้วยครับ ผมอ่ะได้หิว ไปกันต่ออ่ะไปทางไหน เอ้ยเออเดินไม่ไปโอ้โอ้โอ้ไปดูเออเดินไม่ไปโอ้มาไงตัวนี้มาได้ไงเนี่ยโอ้อ้าวเราหิวเพื่อนเหรอเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรเอาจะตัดโอ้ยอู้ผมมาช่วยนะครับคุณแวน ผมจะต้องทำให้ได้อู้ฝั่งตรงข้ามเยอะจังเลยนะครับ แต่เราต้องคิวมันเลดคิว เออว้าวอู้อู้ stun อย่า stun แวนผมไม่ได้ห้าวเลย ไม่นะ ถึงผมจะตายแต่ผมก็เกิดใหม่ได้ อู้ใครเข้า อู้คุณปลาไหล คุณปลาไหลอย่าเพิ่งตายนะครับ อู้ผม เพิ่งทำให้รับ damage น้อยลงตายแล้วแต่ไม่เป็นไรเราต้องได้คนนี้แทนเพื่อเป็นการล้างแค้นโคตรเท่เลยอ๋อไปครับใช้ skill ใส่ใครอ๋อแวนไปแวนไปครับอู้บัตเตอร์ไฟก็จะตายผมขอฮิวบัตเตอร์ไฟสักหน่อย นี่แหละครับคือตัวอ้อยเจ็บอู้อู้ล้างอู้โอ้หยัดอู้อะอู้อีอา อู้แต่ผมก็ยังเท่อยู่ ผมตายแล้วก็ชนะอ่ะ <laughs> ขอบคุณครับ